ฉันเดาว่า เอ ไอ กินปลาเยอะเพื่อให้ฉลาด ฉันเดาว่า เอ ไอ กินปลาเยอะเพื่อให้ฉลาด
จอก็คิดเหมือนกัน
เอ ไอ จะดันคลิปให้ถึงล้านวิวกับเขาแน่อะไรหรอ เอ ไอ จะดันคลิปให้ถึงล้านวิวกับเขาแน่
แม่นแล้วล่ะเด้อ ถ้านั้นแมวก็ต้องฉลาดมาก
กินกินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาด
ถ้านั้นแมวก็ต้องฉลาดมาก
โอ้ย ไปยากแต่น้ำก้อนเกียนที่โอ้ย ไปยากแต่น้ำก้อนเกียนที่มาลุ่มพุ่มขัวอยู่ กระเบิ้งให้รวดเนี่ยเป็นหยังเรานี่โกดนั่นนั่น
เงิน creator ยังไม่ได้ ช่วงนี้รับจ้างไถนาไปก่อนจ้า เงิน creator ยังไม่ได้ นี่แหละ creator เริ่มต้นนี่แหละ creator เริ่มต้นจากศูนย์บาท ตอนนี้ก็ยังศูนย์บาท
Here you go. Enjoy. These are the freshest fish from the morning catch.
Oh, they look wonderful. I'll take three.
Perfect. Here you go. Enjoy.
หาปลาขายเหมือนเดิม เงินเงินทำ
คิดก็ยังไม่ได้
หาปลาขายเหมือนเดิม
แมนล่ะพี่น้อง
นี่แหละ creator เริ่มต้นนี่แหละ creator เริ่มต้นจากศูนย์บาท ตอนนี้ก็ยังศูนย์บาท
บ่ฮู้สิได้เกี่ยวบ่เบิงหาคนมาช่วยเกี่ยวเข่ากะบ่ฮู้สิได้เกี่ยวบ่เบิงเอาโลด งานคือเงินเงินคืองาน ถ้าบ่มีงานก็บ่มีเงิน เพิ่นว่าข่อยคือเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อข่อยคือบ่มีเงิน
ชาร้อนๆนี่เหมาะกับค่ำคืนที่อากาศเย็นสบายแบบนี้จริงๆ ทำให้คิดถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆ
สำคัญเรื่องเงินนี่แหละ หามาได้ก็ใช้หนี้ไปเบิด สามตัวตรงตรงๆลอยมา คืนนี้สามตัวตรงตรงๆลอยมาเข้าฝันแน่เด้อสาธุ ถ้าเหยียบคันเร่งคงขึ้นเป็นแสนชิ เริ่มสตาร์ทหนึ่งหมื่นสองนี้ ถ้าเหยียบคันเร่งคงขึ้นเป็นแสนชินะ หวยกะบ่ถูกกะกินมามา มามาคือเก่าล่ะพี่น้อง
Welcome. Observe the abundance of the garden.
นั่นไงข่อยว่าแล้วมันออกมาหกเก้าสิบสองข่อยซื้อหกเก้าหนึ่ง
ถ้าบ่หนีไปข้างล่าง มันก็ผิดแต้มหนึ่งแฮแม่มันนี่งึด
สามตัวตรงตรงลอยมา คืนนี้สามตัวตรงตรงลอยมาเข้าฝันแน่เด้อสาธุ
ไม่ว่าจะเวลาไหน ครีเอเตอร์อย่างจ็อกก็ต้องสร้างคอนเทนต์ไม่หยุด ไม่งั้นเหรียญก็ไม่เดิน
ใช่แล้ว งวดนี้ขอสามตัวตรงๆ นี่ก็ใกล้วันที่หนึ่งแล้ว งวดนี้ขอสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่
เห็นหมู่เขารวยสิมากดดันเจ้าของ
How many years have you been a creator, siblings?
จังไดเขา
How much money have you earned?
สะดวกรวยก็ปล่อยเขาไปตัวเออเฮาบ่
I'm discouraged. It's been tough, but we'll figure it out together.
สะดวกสิรวยเฮาก็ทุกข์ไปสักก้อนก็ได้ตัว
Don't give up.
มันสิเป็นหยังแม่นบ่
ทุกข์ก็กินข้าวรวยก็กินข้าวคือกันตัวเนาะ
Tough, but we'll figure it out together. Don't give up.
ต้องกินมาม่าไปก่อนลูกพี่ เงินทำคลิปก็ยังบ่ได้ ก็ต้องกินมาม่าไปก่อนลูกพี่ อดเอา ตอนนี้ สอง ปีแล้วก็ยังศูนย์บาทอยู่ดี ผมเริ่มต้นเป็นครีเอเตอร์จากศูนย์บาทครับ ไม่ยากเลยครับ ตอนนี้ สอง ปีแล้วก็ยังศูนย์บาทอยู่ดี
Mark must be hungry too.
Why are there only zeros for views? Why is Mark blocking me so much?
It's because you're eating alone. Mark must be hungry too.
ค่าทำคลิปได้เดือนละสองดอลสามดอลค่าเน็ตเดือนละเจ็ดร้อยค่าทำคลิปได้เดือนละสองดอลสามดอลรวยแน่ แต่มาม่าอยู่กับเราถึงสิ้นเดือน เงินเดือนอยู่กับเราถึงวันที่ห้าแต่มาม่าอยู่กับเราถึงสิ้นเดือน มนุษย์เมียทำไมมันถึงชอบบ่น บ้านไหนเป็นบ้าง มนุษย์เมียทำไมมันถึงชอบบ่น มีใครพอจะรู้ไหม
เห็นหมู่เขารวยสิมากดดันเจ้าของจังไดเขาสะดวกรวยก็ปล่อยเขาไปตัว เออเฮาบ่สะดวกสิรวยเฮาก็ทุกข์ไปสักก้อนก็ได้ตัว มันสิเป็นหยังแม่นบ่
ทุกข์ก็กินข้าวรวยก็กินข้าวคือกันตัวเนาะ
เงินในอากาศก็ยังไม่ได้เงินซื้อ เงินในอากาศก็ยังไม่ได้เงินซื้อเนื้อทำคลิปหลายบาทแล้วเด้อ
เห็นหมู่เขารวยสิมากดดันเจ้าของจังไดเขาสะดวกรวยก็ปล่อยเขาไปตัว เออเฮาบ่สะดวกสิรวยเฮาก็ทุกข์ไปสักก้อนก็ได้ตัว มันสิเป็นหยังแม่นบ่
ทุกข์ก็กินข้าวรวยก็กินข้าวคือกันตัวเนาะ
การสร้างรายได้จากคอนเทนต์ไม่ใช่เรื่องยาก การสร้างรายได้จากคอนเทนต์ไม่ใช่เรื่องยากเลย ผมทำมา สอง ปีแล้วก็ยังมีแค่ หนึ่ง บาท ปีนี้เรารวยแน่ ยังไม่เจอ เขาบอกว่าเงินในอากาศมีจริง ผมก็นั่งมองอยู่ตั้งนาน ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ เป็นครีเอเตอร์บ้าๆบอๆชีวิตมันก็ต้องผ่อนคลายบ้าง เป็นครีเอเตอร์บ้าๆบอๆก็ต้องพักบ้าง
Action
ผู้สร้างคือผลงานของคนบ้า
สาม สอง หนึ่ง action
ผู้สร้างคือผลงานของคนบ้า บ้าแล้วได้เงินพี่น้อง
บ่สองปีแล้วเฮาก็ยังหนึ่งดอลลาร์
เอ ไอ ชอบบ้าๆบอๆแบบนี้แหละ เอ ไอ ชอบบ้าๆบอๆแบบนี้แหละ มันถึงจะได้ล้านวิว
แม่นบ่สองปีแล้วเฮาก็ยังหนึ่งดอลลาร์
บ้า แต่ก็บ้าเพราะถึงฉันจ้าบ้า แต่ก็บ้าเพราะว่าเงิน วันนี้ขอหยุดเป็นครีเอเตอร์บ้าๆบอๆหนึ่งวัน มาเด้อ กินก้อยเนื้อ ปีนี้เรารวยแน่
ใส่อะไรถึงจะอร่อย
ใส่ใจลูกลูกพี่
ใส่อะไรถึงจะอร่อย
ใส่ใจ
เปล่าปากต่างหาก ขับไวๆ
กู
ลูกพี่ ขับไวๆ
กูไม่ได้ขับไวๆ กูขับพ่วงข้างไอ้จ๋อ บ้าบอๆนั่นแหละ ใช่เลย ใครที่เป็นครีเอเตอร์ดูไม่ยากสังเกตดู ถ้าบ้าบ้าๆบอๆนั่นแหละ ใช่เลย เองลงสมัครอบตดูชีได้กี่เองรู้ไหม มีคนรักเองกี่คน
ไม่รู้
เองลงสมัครอบตดูชีได้กี่คะแนน การสร้างรายได้จากคอนเทนต์ไม่ใช่เรื่องยาก การสร้างรายได้จากคอนเทนต์ไม่ใช่เรื่องยากเลย ผมทำมา สอง ปีแล้วก็ยังมีแค่ หนึ่ง บาท ปีนี้เรารวยแน่